ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการล้างมือถือนะครับ การล้างไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค ต่างๆนะครับ ที่มันฝังอยู่ในเครื่องของเรานะครับ เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆไปดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค นะครับจาก Google Chrome เข้ามานะครับ โหลดเข้ามานะครับ หรือเราจะโหลดไฟล์โหลดรูปโหลดวิดีโอโหลดอะไรต่างๆ จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ด้านนอกเข้ามานะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เราโหลดมาดูแต่เราลบไปแต่ไฟล์ดาวน์โหลดพวกนั้นก็อาจจะยังอยู่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ช่วยให้มือถือของเรา ไม่หนักไม่หน่วงไม่อืดไม่ช้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับ อ่าพอเจอการตั้งค่าเสร็จปุ๊บกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วนายช่างจนก็ย้ำเสมอ ถ้าเป็น Android รุ่นเก่าๆมันจะขึ้นแถบแบบนี้มานะครับ แต่ถ้าเป็น Android รุ่นใหม่ๆ ก็จะขึ้นเมนูเดียวนะครับอ่าถ้า Android รุ่นเก่านะครับ ให้กดที่คำว่าทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น Android รุ่นใหม่ๆ ก็เลื่อนลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ เลื่อนไปหาคำว่านี่นะครับ พื้นที่จัดเก็บนั่นเองนะครับ หรือที่จัดเก็บนะครับเพื่อนๆลองไปดูของเพื่อนๆนะครับ พอเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่ที่จัดเก็บนะครับ เห็นไหมครับ พอมาที่จัดเก็บแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นตากันนะครับ ก็บางคนก็อาจจะมาล้าง cache นะครับ ล้าง cache อย่างเดียวนะครับ ล้าง cache ล้าง cache ล้างไปล้างมาก็อาจจะลบได้แค่ไฟล์ cache เท่านั้นนะครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูไฟล์นี้นะครับ พื้นที่ใช้งานนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ในเมนูนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปดูที่มือถือของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่พื้นที่ใช้งานนะครับ กดเข้าไปที่พื้นที่ใช้งานนะครับ แล้วเราก็หาคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ อ่าจำนวนพื้นที่จัดเก็บที่ถูกใช้โดยไฟล์ที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ในขณะนี้ไฟล์ของคุณมีทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม บี นะครับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะไบต์นั่นเองก็คือครึ่งกิกเลยนะครับ หนึ่งพัน กิก เอ่อ หนึ่งพัน เอ็ม บี เป็นหนึ่งกิกนะครับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม บี ก็คือครึ่งกิกเลยนะครับ หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าครึ่งกิกขนาดนี้นะครับ ลองไปดูนะครับของเพื่อนๆมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะพอเราเจอฟ้าพอเราเจอดาวน์โหลดแล้วนะครับ พอเราเจอนี่นะครับ เมนูดาวน์โหลดแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ อ่าพอมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้ามันเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันเป็นไฟล์ zip นะครับไฟล์ zip แต่ถ้ามันเป็นรูป Android ประมาณนี้มันจะเป็นไฟล์ เอ พี เค นั่นเองนะครับ ไฟล์ เอ พี เค ก็คือสามารถติดตั้งลงเครื่องได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ zip ก็ต้องแตกแตกไฟล์ zip ออกถึงจะมาเป็นไฟล์ เอ พี เค ให้เราติดตั้งลงเครื่องนั่นเองนะครับอ่ะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ แล้วเราจะลบยังไงนะครับ เพื่อนๆเห็น สี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกไปนะครับ แล้วมันจะมีถังขยะขึ้นมา แล้วเราก็กดปุ๊บ มันก็จะลบปั๊บทันทีนะครับ เราอยากลบตัวไหน หรือเราอยากลบทีละอัน ให้เราติ๊กถูกไปทีละอัน อันไหนที่เราอยากจะลบ ให้เราติ๊กถูกไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราอยากลบให้หมดเลยนะครับ มาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าลบรายการเห็นไหมครับ ถ้ากดลบรายการปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่า ลบรายการดาวน์โหลดทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ประวัติการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ คุณจะลบหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากดตกลงตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะลบไฟล์พวกนี้ทั้งหมดทันทีนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่อยากลบนะครับ ส่วนมากนะครับ ไฟล์สำคัญของเรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ไฟล์สำคัญของเราก็อาจจะเป็นไฟล์รูปภาพพวกนี้นะครับ ไฟล์รูปภาพก็สำคัญนะครับ ถ้าคุณคิดว่าในเครื่องของเพื่อนๆนะครับ ไม่มีรูปภาพที่สำคัญอะไรหรอกนะครับ เราดาวน์โหลดจากเน็ตมา ก็ไม่สำคัญหรอก เราดาวน์โหลดเป็นรูปกระจุบกระจิบมาเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็ กดลบไปได้เลยนะครับ ก็จำไว้เลยนะครับสำหรับไฟล์ไฟล์รูปภาพพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ที่เรา นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ที่เราถ่ายรูปจากกล้องมือถือของเรานั่นเองนะครับ มันเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตไม่สำคัญก็กดลบรายการข้างล่างได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าไฟล์พวกนี้จะไม่เกี่ยวกับที่เราใช้มือถือของเราถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ใช้โทรศัพท์มือถือ การแก้ไขโทรศัพท์มือถือทำยังไงทำด้วยตัวเองแบบไหนนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ